โดยทันทีที่มีคำตัดสินออกมา ผู้คนนับร้อยนับพันที่มารอติดตามการไต่สวน ต่างออกมาเฉลิมฉลองที่หน้าอาคารศาล และยังมีคนดังในสังคมอเมริกันอีกจำนวนมาก ที่ออกมาแสดงความเห็นและยินดีที่คำตัดสินออกมาเช่นนี้ ขณะที่ครอบครัวของนายจอร์จฟลอยด์ได้แถลงด้วยน้ำตาแห่งความตื้นตัน ที่การต่อสู้เรียกร้องความเป็นธรรมของพวกเขาเห็นผล โดยนายเบนจามินครัมป์ทนายความของครอบครัวนายฟลอยด์กล่าวว่าคำตัดสินนี้คือจุดเปลี่ยนประวัติศาสตร์ของสหรัฐ ความยุติธรรมที่ต้องแลกมาด้วยความเจ็บปวด ในที่สุดก็มาถึง พร้อมยังระบุในทวิตเตอร์ว่าคำตัดสินครั้งนี้เป็นการส่งข้อความที่ชัดเจน ถึงความจำเป็นที่ต้องมีความรับผิดชอบในการบังคับใช้กฎหมายด้วย นายชาวินวัย 45 ปีถูกตัดสินว่ามีความผิดใน 3 ข้อหา ได้แก่ฆาตกรรมระดับ 2 หรือการทำให้ผู้อื่นเสียชีวิตโดยไม่เจตนา ระหว่างก่อหรือพยายามก่ออาชญากรรม โดยใช้กำลังหรือความรุนแรง ฆาตกรรมระดับ 3 หรือทำให้ผู้อื่นเสียชีวิตโดยไม่เจตนา โดยมีพฤติกรรมที่ก่อให้เกิดอันตรายต่อผู้อื่นอย่างเห็นได้ชัด และข้อหาทำให้มีผู้เสียชีวิตโดยประมาท จุฑารัตน์ เอี่ยมอำพันธ์ ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน